สถานการณ์ตอนนี้ก็สมควรที่ฟังพระบรมราชโองการปิดสมัยประชุมครับ ขอเชิญสมาชิกยืนขึ้นครับ
เปิดสมัยประชุมสภาที่2นิโรธ สุนทรเลขาประธานวิปรัฐบาลหมาดๆก็ต้องเผชิญกับบททดสอบครั้งแรกแบบทันทีทันควันในวันพรุ่งนี้ เพราะจะมีการประชุมร่วมกันของรัฐสภาเพื่อพิจารณาร่างกฎหมายที่คณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอ2ฉบับ ฉบับแรกเป็นร่างพ.ร.บ.การศึกษาแห่งชาติสภาล่มเพราะองค์ประชุมไม่ครบส่งท้ายปิดสมัยประชุมที่ผ่านมาว่ากันว่าเป็นการทำหน้าที่แบบฟูลฟังก์ชันต้องประสานงานทั้งสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาท่ามกลางความห่วงใยประธานวิปรัฐบาลคนใหม่คุณสมบัติไม่ได้บารมีไม่ถึง นิโรธถูกมองเป็นโซ่ข้อกลางเชื่อมระหว่างความขัดแย้งในพรรคเพราะเป็นเครือญาติกับฝ่ายเสของพลเอกประยุทธ์มีบทบาทในสภาดั่งองครักษ์พิทักษ์นายกเบรกเกมอภิปรายของฝ่ายค้านแต่อีกด้านก็ยอมรับว่าเลือกข้างอยู่กับเลขาพรรคร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า การเข้ามาคุมองค์ประชุมเอาเฉพาะของพรรคพลังประชารัฐที่รวมกลุ่มมุ้งทางการเมืองมากหน้าที่แม้แต่ร้อยเอกธรรมนัสยังออกปากเรื่องไม่มีใครเติมเสบียงใส่ตู้เย็นย่อมเป็นสัญญาณว่าไม่ใช่เรื่องง่าย สุขุมนวลสกุลอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงเชื่อว่าประธานวิปรัฐบาลคนใหม่จะสอบผ่านเพราะหากสังเกตอาการกลับมากลมเกลียวกันของคนในรัฐบาลของพรรคพลังประชารัฐเห็นได้ชัดว่ามีท่าทีหันหน้ามาร่วมกันแก้ปัญหาครั้งใหม่ การเดินเกมของพี่ใหญ่ออกไปทำกิจกรรมทางการเมืองล่าสุดไปเปิดสาขาที่ปลายด้ามขวานและเตรียมกำหนดการตระเวนไปเปิดสาขาในเกือบทุกพื้นที่คือความพยายามแสดงบารมีของหัวหน้าพรรค ในขณะเดียวกันก็กดดันสมาชิกแบบติ๊กรายชื่อใครไม่ให้ความร่วมมือคือบุคคลที่เข้าโซนอันตรายเข้าข่ายถูกพิจารณาการเลือกตั้งครั้งหน้าอาจต้องหาสังกัดใหม่ แต่หากยังจำกันได้ช่วงการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมาแม้ว่าพลเอกประยุทธ์จะรอดปากเหยี่ยวปากกาแต่ก็รอดมาแบบรองบ๊วย ว่ากันว่าต้องมีการแจกกล้วยกันในสภาในขณะที่ประธานวิปรัฐบาลคนใหม่ก็ยอมรับเองว่าประสบการณ์ไม่มีบารมีไม่ได้ ทำอย่างไรจะรอดปากเหยี่ยวปากกาเหมือนประสบการณ์ที่ผ่านมาของพลเอกประยุทธ์หากไม่มีพี่ใหญ่ การทำงานในสภานับจากนี้ไปนำไปสู่เงื่อนไขที่อดีตนายกทักษิณทำนายไว้ถ้าอยากจะให้สภาอยู่รอดปลอดภัยก็ต้องเตรียมกล้วยเอาไว้ให้พอ
ผมว่าเร็วกว่านั้น ใครจะบอกว่าอยู่ครบเทอม ได้เลยครับ อยู่ครบเทอมไปเลยครับ แจกทีละเครือ แจกทีละเครือกล้วย นะฮะหมดสวนแน่นอน